สวัสดีค่ะ พบกับฝนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝนก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกหนึ่งรายการของแบรนด์ ดี จี เอฟ Fairy Care มาฝากทุกท่านเช่นเคยเลยค่ะ เรามาบอกลาการสครับผิวด้วยนวัตกรรม peeling ผิวในรูปแบบการบำรุงกันนะคะ เผยผิวใหม่ขาวใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ ด้วยนี้เลยค่ะ ไวท์เอนด์เคลียร์ Cream Peeling ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเร่งปฏิกิริยาของการผลัดเซลล์ผิวออก ให้หลุดออกแบบอ่อนโยนนะคะ โดยที่ไม่ทำร้ายผิวนะคะ พร้อมยังช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เรียบเนียนและแข็งแรงมากกว่าเดิมค่ะ องค์รวมของสารสกัด ไวท์เอนด์เคลียร์ Peeling Cream นี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสารสกัดเยอะมากจริงๆค่ะ แต่วันนี้ฝนจะคัดสรรนะคะ แล้วก็คุณประโยชน์ของสารสกัดที่โดดเด่นมาบอกสมาชิกทุกท่านเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะเป็นสารสกัดที่ได้จากนมผึ้งเกรดพรีเมียมค่ะ ตัวนมผึ้งเกรดพรีเมียมนะคะจะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากอัลฟาอาร์บูตินค่ะ อัลฟาอาร์บูตินนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความขาว สว่างแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ และเขายังช่วยขจัดเซลล์ผิวนะคะ ที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกแบบอ่อนโยนเลยค่ะ และสารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากมะเขือเทศค่ะ ตัวมะเขือเทศนี่นะคะ เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ช่วยปกป้องรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี นะคะทำให้ผิวของเรามีความสดใส แล้วก็มีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ ไวท์เอนด์เคลียร์ Cream Peeling กระปุกนี้นะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาสมาชิก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ลองเปิดใจใช้นะคะ แล้วคุณจะหลงรักมากเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ ดี จี เอฟ Easy Online ได้แล้วค่ะ